วันนี้ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ได้เดินทางมาที่ อาจารย์แซมนะครับ วันนี้มาทำอะไรบ้างครับวันนี้อาจารย์แซม
วันนี้มาทำข่าวครับผมแล้วก็มาติดตามอาจารย์แซมว่าแบบงวดนี้แกให้เลขอะไรเพราะว่างวดที่แล้วแกให้ตรงๆคนเดียวเลย 09 ใช่ใช่ครับผม
09เนาะ
วันนี้ก็เลยแบบเหมือน มาตามติดกระแสอาจารย์แซม
ครับครับ
ครับ อาจารย์ให้เต็มๆนะ09 เต็มๆวันนั้นก็มาถ่ายทำอยู่นะครับ
ใช่ ใช่
วันนี้เห็นอาจารย์ หยิบธูปแล้วก็จับธูปให้ด้วย
ใช่ครับผม
ให้มาจุด เอ๊ะได้ที่ตัวไหนจำได้ไหมครับเนี่ย
อาจารย์จับมาเป็นเลข3ตัวครับผมได้5เอ๊ย658ครับผม
658 นี่เลขสวย
ใช่ ใช่เพราะเมื่อกี้อาจารย์ก็บอกว่าอาจจะมี8ก็8มา8ก็มาจริงๆ
นี่ครับกองฉลากพัดนะครับมาเองด้วยวันครับวันนี้
ใช่ครับ <chuckles>
อ๋อ
ครับนี่ก็
มีวิธีบอกซื้อยังไงอะไรยังไงไหมครับ
มาเป็นตัวแทนกองสลากพัดเนาะ
อา
กองฉลากพัดนะ
มีครับผม ของเราจะซื้อในเว็บครับผมจะเป็นซื้อในเว็บก็ได้ในแอปก็ได้ครับผมถ้าเว็บก็จะเป็น
อ๋อ
lotteryplus.com ครับผมแล้วก็ถ้าเป็นแอปสามารถโหลดได้ใน
ลอตเตอรี่พัดเหรอ
Android แต่ว่าiOS ยังไม่สามารถโหลดได้แต่ว่า ใน Android จะเป็นแอปนกพลัสครับผม
อ๋อนะครับก็เป็นแนวทางนะ
ใช่
นี่ก็ได้เดินทางอาจารย์เซม
ใช่
มากี่ครั้งแล้วที่อาจารย์เซมครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งที่2แล้วครับใช่ครับผมครั้งแรกที่มารอบนั้นรู้สึกจะออก63
ครั้งที่สอง กับ09
ใช่ครับ
เต็มเต็ม
ใช่ใช่เต็มๆเลย
คิดว่าจะได้มา
มาครั้งแรกที่ว่าพิธีบวงสรวงเนาะครั้งใหญ่เนาะ
ใช่ครับครั้งแรกเป็นพิธีบวงสรวง
ครับ
ใช่
แล้วคิดว่าจะได้มาครั้งที่สามต่อไปใช่ไหมครับ
ถ้างวดนี้ก็ถ้างวดนี้เข้าก็อาจจะได้มาอีกครั้งที่3
โอ้มาอยู่แล้วครับมาอยู่แล้ว
อ๋อ
<chuckles>
ครับ เอามีจะอะไรจะฝาก FC แฟนๆช่องของ
อา
YouTube ช่อง
ครับผมก็ฝากทั้งแฟนเพจเฟซบุ๊กของ
ที่สัมผัส แต่ละช่องนะครับช่องที่สัมผัสอยู่
แต่ละช่องของที่นะครับผมทั้งขุมทรัพย์พญานาคใช่ไหมครับ
ครับผม ครับผม
กับ
ลุงไก่ครับลุงไก่ Channel
ลุงไก่ Channel ด้วยแล้วก็ พ่อยงโคราชนะครับก็ฝากเพจลอตเตอรี่พลัสด้วยครับผมก็
ครับผม
ใช่แล้วที่เรามีรางวัลที่1ทุกงวด
ครับ
ลอตเตอรี่พัดฉลากพัด
<chuckles> ใช่ครับ ลอตเตอรี่พลัส
ลอตเตอรี่
ใช่
ลอตเตอรี่พัด
ลอตเตอรี่พลัสใช่ครับ <chuckles>
ลอตเตอรี่พัด เริ่มรัวลิ้นเริ่มรัวสุรินทร์ออกเต็มเต็มแล้วตอนนี้
<chuckles>
โอเคขอบคุณคุณพี่มากเลยจ้าสาธุ
ครับขอบคุณครับผมขอบคุณ
ครับขอบคุณคร
คอยรวยๆนะครับ
ครับครับ
ับ
นะครับผม
ในเพจของเปิ้ลบอก
เจ้าหน้าที่เขาไล่สดอะเจ้า
อ๋อแล้วไอ้ YouTube บอก
YouTube นะเจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดีเจ้า
วันนี้ได้เดินทางมาจาก
จังหวัดลำปางเจ้า
วันนี้มาอาจารย์จากลำปางอาจารย์เขียนอะไรให้หน้าผากแดงๆเลยนะ
รวยค่ะ
รวย
รวย
ค่ะ รวย
รวย
มาหาอาจารย์แล้วต้องรวยค่ะ
รวยรวย
ครับ
ครับ มาจากคนมาจากลำปาง
มาคนเดียวเจ้า
มาคนเดียวเลยนะ
เจ้า
อู้
นั่งรถทัวร์มาถึงโทรหาอาจารย์เมื่อวาน อาจารย์บอกให้มาลงที่ภาพสำโรงก็นั่งมอเตอร์ไซค์เข้ามา
ครับ
มาถึงนี่ตี 5อาจารย์ยังไม่ตื่นเลย
ทุ่มเทนั่งรถทัวร์มาใน FC ไม่ใช่ธรรมดานะครับ ความพยายาม
ความพยายาม แล้วก็ได้โชคกับอาจารย์ด้วยงวดที่แล้ว
โอ้ ได้เยอะไหมงวดที่แล้ว
ก็ เราเล่นเยอะเนอนได้พอเล่นอยู่ค่ะ
พอได้ครับบอกว่าพอได้เนาะ
ค่ะแต่พอได้งวดนี้ถ้าได้กำไรจะกลับมาหาอาจารย์มาไหว้ปู่อีกค่ะ
จ้ะ งวดนี้ตัวไหนครับงวดนี้
ก็มั่นใจ
แต่อาจารย์ให้แบบมั่นใจงวดนี้ตัวไหน
มั่นใจค่ะ ก็
ตัวไหนครับ
42ค่ะ
นะ
ได้มาแล้วบอกครับ
ได้แล้วเจ้า
ได้แล้ว
ได้อะไรนะงวดนี้
42ค่ะ
42
ดังๆดังๆนะครับ
42ค่ะ
ครับ
42 42
ล่าง 81
81
ล่างเป็นหนึ่ง
ค่ะ
ครับล่าง
อาจารย์เปิ้ลบอกครับ
ก็เมื่อเช้าคุยตอนไม่มีใครอะเขาบอก
อาจารย์ซิบว่าไงบ้าง
เราถามว่าเน้นตัวไหนบนเขาก็
อ๋อ
บอก42ค่ะ
ครับ
อาจารย์คุยกับอาจารย์นานไหมอาจารย์บอกอะไรบ้างเช้านี้
ก็มี3คนกับแม่มีอาจารย์แล้วก็มีแม่ของอาจารย์ค่ะเขาเดินมาก็มานั่ง ตรงนี้แล้วก็อาจารย์ออกมาก็คุยกับอาจารย์
อาจารย์ว่าไงบ้างครับในเรื่องเลข
ก็ถามว่าอาจารย์เน้นตัวไหนบอกให้หนูด้วยหนูอยากปลดหนี้ ก็เน้น42เขาฝันว่ามีผู้หญิงมาแล้วก็แก้ที่ว่างูกัดเขานะคะ
ครับ
อ๋อ
เขาตรงกับบ้านเลขที่อาจารย์ด้วยเนี่ย142ค่ะ
อืม ก็เลยมั่นใจเลย
ก็เลยมั่นใจค่ะ
เจ๊ชื่ออะไรนะครับเนี่ย
สุพิน
เจพิน
เจพิน
เจพินนะครับ
ลำปางสายมูค่ะไปตลอดเมื่อก่อนก็เคยโทรหาพี่นะ
ลำปาง เคยดูไหม
เคยดูเมื่อก่อนที่ปู่คำแสนเคยโทรหากันอยู่
อ๋อ ครับ ตอนนี้ก็
ที่นั่น นู่นรถลอตเตอรี่พัดไปจอดในหูลือฝุ่น <laughs> ไปจอดอยู่ข้างในพุ่นอ่ะในหูจอด
ในมี
ฮะยังไงมีอะไร
เลขหน้าผาก
วันนี้เดี๋ยวก็โดนอีกแล้ว เดี๋ยวได้มหาอาจารย์อีก เลขที่อยู่ในนี้อย่าทิ้ง นะ
ครับญาติทิ้งอาจารย์บอก
อย่าทิ้งนะ เลขที่อยู่ในนี้ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะ เลขที่อยู่ในนี้ห้ามทิ้ง ทำไมถึงบอกว่าห้ามทิ้งเพราะว่าเป็นเลขที่อาจารย์นั่งสมาธิเห็น มันมีสิทธิ์ที่จะออกตัวไหนก็ได้ที่จะไปตัวไหนก็ได้บอกไม่ได้ เหมือนงวดนั้นที่อาจารย์ให้9779หลายคนบอกว่ามันจะออกล่างแต่มันไปออกบน นะ สำหรับคนที่เสี่ยงโชคเขาก็จะรู้มันเราต้องทำยังไงต่อนับจากนี้ไป เราสมควรทำยังไง ใช่ไหม อันนี้เจ๊เสื้อสีชมพูมาจากไหน บ้านสวาย สวายไหน สวายปางกูวันนี้คนปางกูก็มานี่เยอะอยู่มาหลายอยู่ มาหลายคน บรรยากาศก็ดีวันนี้ไม่ร้อนมากนะอากาศเย็นอยู่สบาย เดี๋ยวรอสักแป๊บหนึ่งนั่งหายใจยาวๆก่อน
เลขอาจารย์นะครับ FC เลขอาจารย์เลขอย่าทิ้งครับเลข ที่มองไกลๆเห็นนะครับ ตัวเลขอาจารย์
ไหนในนี้ใครมาไกลบ้างมีไหม
สาธุสาธุแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ
ฮะ อะไร ไหนใครมาไกลบ้างยกมือครับ สังขะไม่ไกลนะอันนี้มาจากไหน โคราชที่ไกลนิดหนึ่งมีไกลกว่านี้อีกไหม สีขอรภูมิ ยังใกล้ๆ <laughs> อันนี้มาจากไหนคุณยาย สีขอเหมือนกันนะเล่นเลขไหมเล่นหวยไหม บอก ซื้อไปแล้วเนาะทุกตัวเนาะ
ซื้อไว้แล้ว
แต่ไม่เป็นไรการเสี่ยงโชคก็เสี่ยงลอตเตอรี่ไป เสี่ยงลอตเตอรี่เสี่ยงอะไรไป เห็นไหมคนที่มาหาอาจารย์ก็มีแต่นักชอบเสี่ยงโชค เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ เมื่อกี้ก็ถูกลอตเตอรี่ได้ กันคนละหลายหลายใบ วันนี้ก็มีทั้งลอตเตอรี่ ทั้งอะไรก็ไม่รู้ถึงมาเนี่ย นี่ถ่ายทอดสดใช่ไหม
บออาจารย์ถ่ายคลิปเอาแล้ว
ปิดแล้วนะ
ครับ
ปิดสดแล้ว
ครับผม
คนดูเพราะว่าสดนานนานมาก นานเหลือเกินเป็นชั่วโมง
เมื่อวานเต็มเต็มเป็นชั่วโมง2-3 ชั่วโมง
อันนี้ทำไมมาสายจังล่ะลูก หลงทางเสียเวลา ฮะ
รถโดยสารโอ้ มารถโดยสาร รถโดยสารก็มา
หลงทาง